สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับสำหรับมาในวันนี้นะครับ กับผมเองนะครับจะพามาเรียนรู้นะครับในเรื่องของ การเซฟนะครับคะแนนงานต่างๆนะครับออกมาจาก Google Classroom นะครับเมื่อเราสอนมาในช่วงเวลานี้นะครับก็เป็นช่วงๆของปลายเทอมกันแล้วนะครับก็คุณครูหลายๆท่านนะครับที่ได้สั่งงานนักเรียนเอาไว้แล้วก็เตรียมที่จะนำคะแนนต่างๆไปกรอกลงสู่ระบบออนไลน์ต่างๆหรือจะนำคะแนนต่างๆไป บอกผลกับนักเรียนว่าตอนนี้นะครับมีใครที่ส่งงานแล้วบ้างหรือใครที่ยังไม่ได้ส่งงานต่างๆนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าวิธีการ ดึงคะแนนนะครับออกมาจาก Google Classroom นะครับทำอย่างไรกันบ้างแล้วก็จะพาไปแก้ปัญหานะครับในเรื่องของ Font นะครับที่เมื่อเราเซฟไฟล์เป็น Excel แล้วเนี่ยนะครับ มันจะกลายเป็น Font ที่อ่านไม่ออกนะครับเรียกว่าเป็น Font ต่างดาวนะครับวันนี้จะพาไปทำถึงสองอย่างกันเลยทีเดียวนะครับไปดูขั้นตอนแรกกันเลยครับเราจะเซฟนะครับ คะแนนของนักเรียนออกมาจาก Classroom นะครับแล้วก็เข้าไปที่ งานของชั้นเรียนนะครับมันจะมี วิธีนะครับการเซฟคะแนนออกมาเนี่ยได้ สองวิธีนะครับเดี๋ยวผมจะ พาไปดูวิธีแรกกันก่อนนะครับก็เลือกไปที่งานนะครับแล้วก็ เลือกไปที่งานใดงานหนึ่งก็ได้นะครับแล้วก็ ทำการเปิดดูงานนะครับตรงนี้นะครับ เปิดดูงานเสร็จเรียบร้อยนะครับตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นงานที่นักเรียนส่งมาเนาะ นะครับเราก็ไปดูตรงนี้ครับมุมนี้มันจะมีตรงที่เป็น เฟืองฟันเฟืองอยู่ตรงนี้ให้เราจิ้มไปหนึ่งครั้งนะครับ ถ้าเราจะดึงออกมานะครับเป็น Google Sheet เลยก็ได้นะครับเนี่ยโดยส่วนตัวผมแล้วเนี่ยผมก็จะทำเป็นในรูปแบบ Google Sheet นะครับมันจะไม่มีปัญหาในเรื่องของ Font ที่เวลาเซฟออกมามันจะเป็น Font ต่างดาวอะไรต่างๆนะครับมันจะ เป็น Font ที่เป็นปกติเลยนะครับแต่ทีเนี้ยหลายท่านก็อยากจะนำคะแนนเนี่ยไปแก้ไขในตัว Excel นะครับหรือไปแก้ไขต่อในเครื่องคอมพิวเตอร์หรืออาจจะส่งไปให้ทางโรงเรียนนะครับทางฝ่ายวิชาการนะครับทำการกรอกคะแนนลงคะแนนให้นั่นเองนะครับตรงนี้ นะครับก็เนี่ยผมจะ เลือกเป็นตัวนี้ดาวน์โหลดคะแนนทั้งหมดนะครับ จิ้มเข้าไปนะครับ มันก็จะทำการบันทึกให้อยู่ตรงนี้นะครับ อันนี้คือวิธีแรกนะครับ วิธีที่สองนะครับเมื่อเราเข้ามาที่หน้า Classroom ของเราหรือห้องเรียนของเรา ให้เราเลือกไปที่เมนูด้านบนนะครับ ตรงนี้นะครับ คำว่าคะแนนเนาะ คลิกเข้าไปนะครับ ที่ตรงคำว่าคะแนน ตรงนี้ ก็จะมีคะแนนของนักเรียนขึ้นมา แล้วก็เราก็จะทำการเลือกนะครับ ตรงส่วนข้างบนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นงานชิ้นใดก็ได้นะครับเนี่ยครับ จิ้มเลือกเข้าไปนะครับ คลิกเลือกเข้าไปปุ๊บนะครับ ก็จะมีฟันเฟืองขึ้นมาเช่นกันนะครับ ตรงนี้เห็นไหมครับ ฝั่งนี้ จิ้มเข้าไปก็จะมีเมนูขึ้นมาเหมือนเมื่อสักครู่นี้เลยนะครับ ก็ดาวน์โหลดเช่นกันนะครับ ทีนี้เมื่อเราดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้ทำการเปิดขึ้นมานะครับ จากตัวอย่างที่ผมใช้เนี่ยนะครับสำหรับเวอร์ชัน ในเครื่องนะครับของผมเองเนี่ยก็จะเป็นเวอร์ชันที่เป็น Office นะครับ Microsoft Office สามหกห้า นะครับ แต่ถ้าเป็น Microsoft Office รุ่นที่ต่ำกว่านี้นะครับ ก็จะทำในรูปแบบคล้ายๆกันนะครับ แต่เมนูนะครับก็อาจจะนะครับ มีการเปลี่ยนแปลงไปไม่มากนะครับ แต่วิธีการนะครับก็คือหาตรงส่วนที่ผมจะแนะนำเนี่ยให้เจอเท่านั้นเองนะครับ ก็ จะสามารถแก้ปัญหา Font นะครับ หรือ ข้อมูลที่เราเซฟมาเนี่ยนะครับ มันเป็นภาษาต่างดาวนะครับ มันอาจจะเกิดจากการเข้ารหัสนะครับของเจ้าตัว Google Classroom แล้วพอมาถอดรหัสออกมาเนี่ย มันอาจจะไม่รองรับ Font นะครับที่เป็นภาษาไทยนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องไปเลือกตัว encode นะครับต่างๆให้ถูกต้องนะครับ ทีนี้ ตัวที่เป็น encode นะครับในตัวคอมพิวเตอร์เนี่ยนะครับก็จะมีตัวที่รองรับภาษาไทยอยู่นะครับ ก็จะเป็น ตัวที่ชื่อว่า ยู ที เอฟ แปด นะครับ ถ้าใครที่เคยเขียนโปรแกรมนะครับในการสร้างเว็บไซต์อะไรต่างๆเนี่ยก็จะเข้าใจนะครับในเรื่องของ encode นะครับ ตรงนี้เวลาเราแสดงผลข้อมูลต่างๆนะครับ ทีนี้ อ่ะขั้นตอนนี้จะเป็นการแก้ปัญหาและนะครับ จะทำอย่างไรเมื่อเปิดขึ้นมาแล้ว มันมันดูแล้วมันไม่ อ่านไม่ออกนะครับ แล้วเราจะไปลงคะแนนหรือคือคะแนนมีแล้ว แต่ว่าไม่รู้ว่าคือชื่อของใครนะครับเนี่ยนะครับ นักเรียนคนนั้นคือใครนะครับ เราอยากจะให้มันเป็นภาษาไทยทำอย่างไร วิธีการง่ายๆเลยครับ ก็ยังอยู่ในไฟล์นี้เนาะที่เราเปิดขึ้นมานะครับ แล้วให้เราไปเลือกที่เมนูไฟล์นะครับ แล้วทำการเลือกไปที่ new ครับ คือสร้างไฟล์ใหม่นั่นเองนะครับ แล้วก็อาจจะเลือกเป็น blank เลยนะครับ ไม่ไม่มีข้อมูลอะไรใด ๆ ทั้งสิ้นนะครับ เป็นว่างเปล่านะครับ เปิดชีตที่เป็นว่างเปล่าขึ้นมา ทีนี้ให้เราไปดูเมนูด้านบนนะครับ ตรง Data ครับ ตรง Data นะครับ ตรง Data แล้วเราก็คลิกเข้าไปนะครับ แล้วจะมาดูตรงที่ Get Data นะครับ เนี่ยนะครับ ให้เลือกเป็น From File นะครับ From File แล้วมันจะมีรูปแบบให้เลือกต่างๆนะครับ ตรงนี้เนาะให้เราเลือกเป็น From Text นะครับ หรือว่า ซี เอส วี นะครับ ก็คือไฟล์ที่เราเซฟมาเมื่อสักครู่นั่นแหละนะครับ ที่เราเซฟมาจาก Google Classroom นั่นเองนะครับ เลือกเข้าไปนะครับ ทีนี้เราก็จะนำไฟล์ตัวนี้เข้ามาที่เราบันทึกเข้ามาไว้ในเครื่องเนาะนี่นะครับ ล่าสุดตัวนี้นะครับ ปึ๊บนะเลือกไฟล์ที่เราบันทึก แล้วมันเป็น Font ต่างดาวนะครับ Font ต่างดาว เนี่ยครับ มันจะขึ้นข้อมูลมาให้เลือกว่าเราต้องการเลือกตัวเข้ารหัสตรงนี้นะครับ เป็นอะไรนะครับ ให้หาให้เจอนะครับว่า Unicode ยู ที เอฟ แปด นะครับนี่นะครับ หาให้เจอตัวนี้นะครับ บางเวอร์ชัน Office บางเวอร์ชันอาจจะเมนูมันอาจจะไม่เหมือนแบบนี้ แต่ว่าดูตรงนี้ให้เจอก็คือ Western European Windows เนี่ย แล้วให้เราเลือกตัวเลือกลงมานะครับ ให้เจอคำว่า Unicode ยู ที เอฟ แล้วก็ขีดแปดนะครับ ตรงนี้ นะครับ เลือกเสร็จแล้วมันก็จะแสดงตัวอย่างให้เราเห็นเลย ว่า ข้อความที่เป็นภาษาไทยก็ขึ้นมาถูกต้องแล้วนะครับ อันนี้คือเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วก็กดไปที่โหลดนะครับ ตรงอื่นก็ไม่ต้องไปแก้ไขอะไรนะครับ เรียบร้อยครับ เพียงเท่านี้เราก็จะได้ไฟล์ที่เป็นคะแนนที่เป็น Excel แล้วก็มีชื่อนะครับ บางทีมันอาจจะเรียงคอลัมน์อาจจะไม่ถูกต้องตรงนี้เนาะ เราอาจจะสลับนะครับ เดี๋ยวเราก็อาจจะมาสลับกันได้ไม่มีปัญหานะครับตรงนี้ นะครับ อาจจะไปแก้ไขในการสลับว่าจะเอา อะไรขึ้นมาก่อนตรงนี้นะครับ ไม่มีปัญหานะครับ แล้วก็เรื่องของคะแนนก็จะมาตรงแล้วนะครับ มีวันที่ ที่เรากำหนดข้อมูลมาถูกต้องนะครับ ครบถ้วนนะครับ ก็ ถ้ามีอะไรสอบถามเพิ่มเติมนะครับ ก็สามารถทิ้งคอมเมนต์ไว้ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอฝากเอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ นะครับ ฝากกดติดตามนะครับ ช่องนี้เอาไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ